โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 78 หมู่ 12 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร รหัสไปรษณีย์ 47220 สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำ รับนักเรียนที่เป็นเด็กด้อยโอกาส 10 ประเภท ในเขตจังหวัดสกลนครและนครพนม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2512 เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สกลนคร ต่อมาในปีการศึกษา 2556 โรงเรียนได้รับประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสที่มีพระชนมายุครบ 84 พรรษา ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 24 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 550 คน บุคลากรครูจำนวน 40 คน และบุคลากรอื่นจำนวน 34 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 74 คน ปัจจุบันมีดร.ทัศนี สิงหวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนดังนี้ 1. นายกรสล่างสุสกาว 2. นางสาววนิดาแสนสิงห์ 3. นายสุพันธ์ยอดสิงห์ และ 4. นางสาวปริชัดจันล่า โดยมีพระเดชพระคุณท่านพระเทพยานวิสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประทุมวนาราม เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สัญลักษณ์โรงเรียน ตราเครื่องหมายเป็นรูปพระมหาพิชัยมงกุฎบนอุณาโลม ยอดพระมหาพิชัยมงกุฎรัศมี ใต้พระมหาพิชัยมงกุฎมีตัวอักษรไทยว่า โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร ปรัชญา สร้างโอกาส สร้างชาติ สร้างความเป็นมนุษย์ คติพจน์ สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีนำมาซึ่งความสุข สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว อัตลักษณ์ จงรักภักดี มีคุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ เอกลักษณ์ จัดการศึกษาเพื่อเด็กด้อยโอกาส วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาสอย่างมีคุณภาพ และเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้เริ่มต้นจากการร่วมมือกันของทุกฝ่ายในการขับเคลื่อน ร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อนโอกาส และอุปสรรคของโรงเรียน และกำหนดวิสัยทัศน์ ซึ่งได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางหลักในการกำหนดพันธกิจที่ชัดเจนในการพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ซึ่งมีกระบวนการพัฒนาตามวงจรบริหารคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้นวางแผน 1. จัดประชุมครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายชุมชน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกัน ให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา การพัฒนาคุณภาพนักเรียนในทุกด้าน ร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนา กำหนดเป้าหมาย แผนงานโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และวางแผนการจัดกิจกรรมร่วมกัน 2. นำทีมงานศึกษาดูงานโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน และนำข้อมูลสู่การดำเนินงาน โครงการกิจกรรมการพัฒนาตามเกณฑ์ พร้อมประชุมชี้แจงภาระงานตัวชี้วัด ขอบข่ายภาระงานแต่ละงานที่มอบหมายงานให้ทุกคนดำเนินการ ร่วมกันนิเทศ กำกับติดตามตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง 3. จัดหาวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ในโรงเรียนให้เกิดกับนักเรียน ครูบุคลากรทุกคน จัดเป็นฐานการเรียนรู้ และเป็นเครือข่ายการเรียนรู้กับหน่วยงานภายนอก เพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สามารถเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง 4. แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม กำหนดปฏิทินการนิเทศ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานและประเมินผล พร้อมนำข้อมูลสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ขั้นการปฏิบัติ คณะกรรมการดำเนินโครงการต่างๆ ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการอย่างต่อเนื่อง โดยการกำหนดให้นักเรียนรวมกลุ่มทำงาน ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ประกอบด้วย 5 ฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. ฐานเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งประกอบไปด้วยศาสตร์พระราชา ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการทรงงาน พระราชวงศ์จักรี โครงการพระราชดำริเกี่ยวกับน้ำ ดิน การใช้พลังงานและสิ่งแวดล้อม และพระบรมราโชวาท 2. ฐานการเรียนรู้เกษตรวิถีพอเพียง ประกอบไปด้วย ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ และฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสาร 3. ฐานการเรียนรู้การศึกษาเพื่อการมีงานทำ ประกอบไปด้วย ฐานการเรียนรู้ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์นักเรียน ฐานการเรียนรู้โรงเรียนธนาคาร ฐานการเรียนรู้นวดแผนไทย ฐานการเรียนรู้เสริมสวยหญิง ฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย ฐานการเรียนรู้การทำขนมอบ ฐานการเรียนรู้กาแฟภูคาม ฐานการเรียนรู้ผ้ามัดย้อมครามและสีธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้การทอผ้า และฐานการเรียนรู้การทำอิฐบล็อก 4. ฐานการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นสกลนคร ประกอบไปด้วย ฐานการเรียนรู้ห้องปฏิบัติการศิลปะอาร์ตแกลเลอรี่ ฐานการเรียนรู้วงดนตรีพื้นเมือง และฐานการเรียนรู้วงโยธวาทิต 5. ฐานการเรียนรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำแหล่งเรียนรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืช อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมทั่วไปที่สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ เป็นระเบียบ มีบรรยากาศการเรียนรู้ ทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานภายนอก ขั้นการตรวจสอบประเมินผล การตรวจสอบประเมินผลโครงการนั้น ได้แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตาม สังเกต สัมภาษณ์ และการร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ใช้แบบสอบถามประเมินผลการดำเนินงาน และประเมินความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมจัดนิทรรศการแสดงผลงานที่เกิดจากการพัฒนานักเรียน ขั้นการปรับปรุงพัฒนา การจัดประชุมผู้เกี่ยวข้อง และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน ปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะ และจุดควรพัฒนา และสังเคราะห์รูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมสำหรับการดำเนินการในปีต่อไป โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร ได้รับการดูแลและได้รับคำปรึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายร่วมกันสนับสนุนตลอดระยะเวลาในการขับเคลื่อน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร ทำให้นักเรียนบุคลากรและชุมชน มีความภาคภูมิใจในสถาบันแห่งนี้เป็นอย่างมาก นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีอุปนิสัยพอเพียง บุคลากรมีความรักสมัครสมานสามัคคี สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีและเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คณะครูบูรณาการสู่การเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี ผู้ปกครองและหน่วยงานราชการให้การสนับสนุนส่งเสริมร่วมกันขยายผล อย่างเต็มศักยภาพ โดยสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนคร พร้อมเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เศรษฐกิจพอเพียงจะทำความเจริญให้แก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียร แล้วต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2541